สวัสดีครับนี่พบกับผมวิชัย ptt นะครับวันนี้ก็มาอยู่กับ สาลี่ เพลาหกล้อ F นะครับ ตัวนี้กว้างที่สองเมตรสามสิบนะครับยาวที่ห้าเมตรนะครับคอกสูงที่หนึ่งเมตรยี่สิบนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวพิเศษนะครับคันนี้ในราคาที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็นเพลา F ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ค้ำประสานนะครับ ให้ดูนะครับเหล็กเป็นเหล็กรางน้ำหกนิ้วเสริมด้วยสามนะครับ ตัวนี้เรามีไฟท้ายและสะท้อนแสงให้นะครับ ตัวนี้รับประกันโครงสร้างนะครับเหล็กอย่างหนานะครับ ใช้ บรรทุกที่สิบแปดตันนะครับคันนี้บรรทุกได้นะครับ ตอนนี้คันนี้จะไปส่งที่อำเภอบ้านดุงนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับ นี่พร้อมขาตั้งแบบนี้เลยนะครับคันนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ได้สนใจก็ติดต่อมาครับที่เบอร์โทรวิชัยนะครับศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ดนะครับ ศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ดครับ นะครับจุดไหนที่เราพับเราดามให้ทุกจุดนะครับนี่แค่นี้ นะครับตัวนี้ดามดามเหล็กอีกชั้นหนึ่งนะครับ นะครับขานี้เป็นของดีนะครับเป็นของจอร์จ เป็นปรับได้สองระดับนะครับ นะครับก็ประมาณนี้ครับเป็นเหล็กหกนิ้วนะครับ หกนิ้วเสริมสามเป็นเก้าครับ จะมีใหญ่กว่านี้นะครับถ้ามีใหญ่กว่านี้ก็จะเป็นหกนิ้วเสริมสี่นะครับคันนั้นอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพันบาทนะครับ คอก็จะสูงกว่านี้ใหญ่กว่านี้นะครับเหล็กก็จะเป็นรางสี่นะครับตัวนี้ยังเป็นรางสามอยู่นะครับ นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเราไปส่งลูกค้ากันนะครับเดี๋ยวค่อยรีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับผม ไปกันเลย รถติดมากๆเลยครับขึ้นเขา สงสัยจะมีอุบัติเหตุหรือเปล่าครับติดขนาดนี้ปกติก็แค่คานนะ อันนี้แบบนี่เลยครับ เนี่ยกำลังลากเทรลเลอร์ อยู่บนเขาภูพานหนองบัวลำพูครับ น่าจะถึงดึกแล้วครับงานนี้ ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็ มาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยครับเป็นเทรลเลอร์ใหญ่ที่สุดเลยบ้านดุงนะครับผมเพิ่งเคยลากมาบ้านดุงใหญ่ปานนี้นะครับ เห็นเทรลเลอร์แล้วเป็นยังไงเนาะครับขออนุญาตสอบถามครับ
ถืกใจอยู่ครับ
ถืกใจอยู่ดอกเนาะ ลองใส่เบิ้งครับของช่างเขียว นะครับก็ว่ามันเติบหนึ่งอยู่นะครับตัวนี้ก็เป็นเทรลเลอร์ใหญ่ครับตัวนี้เป็นอ่าสองเมตรสามสิบนะครับยาวห้าเมตรนะครับผมบรรทุกสิบแปดตันครับ ก็ มื้อนี้อยู่อยู่ไสเนาะครับนี่บ้านอยู่ไสเนาะครับนี่
อยู่บ้านวังโพงครับไอตำบลบ้านดุงอำเภอบ้านดุง อุดร
อุดรเนาะครับเอาจังใดก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับ โอ้ครับมาส่งบ้านลูกค้าได้ครับผม แบบใดเฮาก็ได้มาส่งครับเพราะว่าลูกค้าเพิ่นสั่งครับมายามมื้อคืน น่าเสียเนาะประเทศไทยก็ยังมีทางแดงอยู่ครับทางลูกรังนะครับ <laughs> เมื่อวานไปอัน ใส่ก็ ทุ่งฝนครับ คือกันนี่แหละครับทุ่งฝนก็ได้ครับ ปลายยางเพิ่นนะครับ ทางผ่านเป็นวัดอีกต่างหากเด้อมันธรรมดา นะครับ เนี่ยครับข้างๆเนี่ยเป็นกำแพงวัดเลยครับ ผู้ใดย้านผีหลอกเนาะ <laughs> บ่กล้าผ่านแล้ว ย้านผีหลอกยามมื้อคืนนี่เข้าแล้วเข้าเลยเลยนะ ทางบ้านลูกค้าครับอำเภอบ้านดุงครับอำเภอบ้านดุง เนี่ยฮะฝั่งฝั่งขวาเลยครับฝั่งขวาเนี่ย ฝั่งขวาเนี่ย อุ้ย ตาย อ่า เนี่ยครับสุดแค่นี้นะครับลาดยางนะครับ สุดนะครับไปถ่ายรถลูกค้า เพิ่นให้ไปโอนเงินพาไปโอนเงินอยู่พู้นอยู่ในเมืองเลย ฝั่งขวานี่เป็นวัดครับ นี่นะครับเห็นปะ อุทยานผีหลอกบ่ได้ออกจากเรือนแล้วนะครับ เป็นวัดป่าทึบเลยนะ อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับอุดรธานีนะครับโอ้ย ครับครับรถลูก <laughs> พัก นะไปครับสู่ไปครับ โอเคครับผม